ครับสวัสดีพี่น้อง FC สุภูสุคนครับผมนะครับมื้อนี้ก็ อยู่กับบ่าวตั้มคือเก่าครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บ่าวตั้มกับพามาสำรวจ ราคาควายครับพี่น้องนะครับอยู่ตลาดนัดโคกระบือเปิดใหม่นะครับผมบ้านบุญมี นะครับผมตำบลทุ่งใหญ่อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็ มาสำรวจราคาควายนะครับควายก็ยังบ่หลายได้อพี่น้องเด้อนะครับผมผู้ใดมีงัวมีควายหลายนะครับผม นะครับสามารถเอามาตลาดได้นะครับทุกวันศุกร์ นะครับของสัปดาห์นะครับผม อยู่ใกล้อำเภอทุ่งฝนหนองหานนะครับใกล้ๆ นะครับเอามาได้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งราคากันเลยครับผมสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ซื้อหยังนะพ่อ
ซื้อสม
ผสมมาจากบ้านไหนพ่อ
ครับ บ้านหนองกรุงคำตาหน้านี่แหละ
เอา
หนองกรุงตำบลทงไงนี่แหละ
ผมโค้งแรกนี่พ่อเท่าไหร่นี่ราคาค่าไปไรมาไหนครับ
ว่ามันว่าไว้ก็ว่า75
75สูงเท่าไหร่135 36ได้ป่
ที่อยู่ประมาณนี้ล่ะ
ประมาณ
36 บวก
36บวกเนาะ
36 บวก
36บวกนะครับผม ในท้องนี่ท้องไหมพ่อในท้อง
ท้องแล้ว
จะเดือนละประมาณ
ท้องนี่สิประมาณ4 เดือน5 เดือนแล้วมั้ง
ที่หาเดือนแล้วเนาะ
ครับ
กันบ่ได้บ่อะไรกันมาตรวจเบิ่งเนาะ
ครับมาตรวจเบิ้งคือมันเห็นน้ำเมียกมันออกรู้แล้ว
มาตรวจเบิ่ง ครับ
เห็นออกรู้
แต่ลูกเพิ่นนี่ลูกตัวผู้เมื่อกี้
ลูก พุ่นลูกพุ่น
บ่ไปยังเอาลูกผู้แล้วพอเนาะตีมันลูกผู้แล้ว
ครับลูกผู้ ลูกผู้
ผมลูกผู้พี่น้องเด้อนะครับผมประกันไว้135บวกเอา
35 บวก
35บวกนะครับนี่
กินยาดีครับ
กินยาดีในท้องกับท้องแล้วเนาะ
ท้องแล้วครับแต่ว่าเป็นพ่อบ้านๆเฮาพื้นบ้านเฮา
ก็คือ เป็น ควายบ้านเฮาเนี่ยเนาะ
ครับ
ครับผมนะครับ เป็นโคมแม่ลูกผู้
แม่ลูกแต่ว่าลูกผู้
ในท้องเดียว4-5 เดือน
ท้องแล้ว4-5 เดือน
นะครับพอเพิ่นเปิดไปอยู่75,000เนาะ
ครับครับ
คุณพ่อผมขอเบอร์โทรนะครับผมเบอร์โทร
083
ครับผม
339
ครับผม
8234
8234
ครับ
พ่อยังเนาะ
พ่อสม
พ่อสมบัติคุยได้พ่อคุย
บ้านหนองกรุง
คำ
หนองกรุงคำตาหน้านี่
ตะหน้าเขานี่บ่
ครับหนองกรุงคำตาหน้าเฮานี่ล่ะ
โอเคครับพ่อประมาณขอบคุณครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ซื้อยังเนาะครับพ่อ
พ่อจันครับบ้านดุงครับ
จัน บันดุงเนาะเนาะ
ครับผม
เอาโคมไหนมาพ่อมานี่
เอามาโค้ม3ครับ
โคม3
เปิดไว้ที่150,000ครับ
แสนกับ 5,000แม่เบิดเลยเดี๋ยวนะครับนี่
แม่มด ครับแม่สาวน้อยแล้วก็ลูก
ผมสู้แม่ไก่กับพี่น้องครับนี่
แม่ท้องว่าง
นะครับนี่เป็นตัวแม่นะครับผม
ครับผม
ตัวแม่นะครับ โคม3เลยนี่นะครับ
ครับผม
ของพ่อนะครับ
ครับ
ของพ่อจันทร์บันดุงนะครับแสนกับหาพันเนาะ
ครับ ครับแสนกับ5,000ครับอัตลักษณ์ดีครับตาแต้มเจียมจ้ำครับ
แม่มันทองบางก็ใส่เลยครับนี่
ท่อนว่างครับ
ทองบางเนาะพ่อเนาะ
ว่างครับ
ทองบางครับผม แสนกับ5,000นะครับ
แม่บ้านบ้าน
แม่บ้านๆเนาะเพื่อคุณอยากเอาไปเลี้ยงไปพัฒนาเอา
ครับผม ครับผม
นะครับนี่ แสนกับ5,000ก็ตกตัวละ30,000กว่า
ครับผม
แม่เพิ่นก็อยู่ประมาณ129 3 กิโลอ่ะ
ครับประมาณนี้ครับประมาณ 103ครับ
ประมาณนี้เนาะบ่เกินนี้หรอกนะครับผมแต่ว่าก็
103 บวกอยู่ดอก
ได้อ่างในยังอยู่นะครับ
อ่างครับอ่างถึง
เพื่อเพิ่นอยากได้ตัวเมียไป
พื้นพินดีเล็บดี
ตำนงตำนี้
เล็บเตียนดีครับตำนกตำนี้ประกันตำนี้ครับกล้วย
ไม่มี นะครับ อันนี้แม่ใหญ่นะพี่น้องนะครับแม่นึงครับลูกสาว
ครับ
อันนั้นก็ลูกสาวนะครับเป็นโคมสามนะครับพอจันไป100,000
ครับผม ครับครับ
กับ
5,000ครับ
5,000พ่อจันผมขอเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทร
092ครับ
ครับพ่อครับ
876ครับ
ครับ
0719
0719เนาะพ่อเนาะ
ครับอาจารย์มัดดุงครับ
พ่อจันบันดุงโอเคพอประมาณของครับผม
ครับ
จ้า
แม่ซื้อยังนะครับ
แม่รัด
แม่รัดมาจากไหนแม่
มาตะกูแก้ว
มาจากกูแก้วเอาโคมเอาตัวแดงมากครับมือนี่
นี่เราเอาตัวนี้เรามา
ห่วยคือทรงงามนะงามเกลี้ยงเลยนะครับพี่น้องนี่
จ้ะหยุดอยู่ลูกอยู่
นะครับนี่ตาเตรียมบ้าทุนะครับ ประกันความสูงเท่าไหร่ตัวนี้
135จ้ะ จ้ะ
135ประกันเลยนะครับเนาะ
จ้ะ
โอ้นะครับหาแต่ตัวงามไม่เปิดเนาะมึงดูเนี่ย
จ้ะงามงาม
ตาเตรียมใหญ่ครับพี่น้องนะครับนี่ครับอ่องข้อนะครับนี่ เล็บแข้งเล็บขาครับเนื้อหนังสีชมพูนะครับผม งามนะครับนี่
หยุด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 
ต้นโตดีนะครับผมนี่
มันจะตื่นคนแน่เพิ่นบ่เคยออกสนาม
โอ้นะครับเกลี้ยงดีนะครับนี่ ตื่นแน่บ่อน
หยุดลูกหยุด
ในท้องมาแม่
เพิ่นก็ว่าเพิ่นสมมาล่ะแต่สิติดถึงบ่ติดเนาะ
รุ่นเอาเนาะ
จ้ะหยุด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 
ตีเป็นท้องว่างเลยเนาะ โอ้นะครับ งามแม่นี่ ได้ลูกมาจากโตแล้วเนาะ
ตัวหนึ่ง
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 สองในรุ่นท้องบ่
ฮะ
ตัวที่สองในรุ่นท้องเอาบ่
แม่น
นะครับนี่ โอ้สวยสวยสวยค่าเพื่อนครับแม่บ่นี่
75
เปิดไป75
แม่น
นี่ครับพี่น้องนะครับเป็น โอ้นะครับผมก็ว่างามอยู่ <laughs> ตัวนี้นะครับนี่ ถ่ายมันมุนเลยนะครับ135นะครับ เอาแต่หลักชัดเจนเลยนะครับเนื้อหนังสีชมพูนะครับพอใหญ่นี่ ครับเล็บแข้งเล็บขาดีนะครับ นมสีต่อครบว่าแม่นี่
ครบ
ตำหนิไม่มีเนาะ นะครับนี่โอ้นะครับ แค่หรอแค่รักดี เจ๊ปัญหาไม่ต้องขอเบอร์โทรนะครับเบอร์โทร
086
ครับผม
222
ครับผม
7131
7131เนาะนะครับผมอยู่คุยอยู่กูแก้วมันแม่เนาะ
จ้า จ้าจ้า
โอเคแม่มาครับครับผมพี่ติวสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาตัวไหนมาครับพี่วันนี้
ตัวนี้ กล้วยแม่นี่มีลูกมาแล้วสองตัวจ้ะ
ตอนนี้ท้องมาครับพี่
ตอนนี้เพิ่นโค้มโตมา
โค้มตัวมา
โค้มโตมาได้เดือนกว่าๆรุ่นเอาจ้ะ
ก็รุ่นน้อยเนาะรุ่นท้องเอานะครับเนาะ นะครับผม นะครับโอ้นมสีต่อหัวนมยังไงเลยนะครับผมนี่ ครับโอ้นะครับหนาตึบเลย <laughs> ขาไงนะครับนี่
พิเศษขาใหญ่
บอกเผาไงเลยนะครับนี่ต้นโตดีโอ้นะครับนี่ แต้มครบนะครับเขาเปิดดี พี่ราคาเพิ่นไรนะพี่ตัวนี้
70จ้ะ
70นะครับเปิดไป 70นะครับเนาะ
เปิดไว้ 70
โอ้นะครับ ตันจะเรืออยู่พี่น้องนะครับ นะครับ หางยาวๆเลยนะครับเลยคอนี่นะครับ ตอนนี้มีป่ะพี่บิว ตอนนี้มีบ่
บ่มีเลยจ้ะ
บ่มีเนาะแต่ว่ากับเป็นรุ่นทองเอาพี่เนาะ
จ้ะประกันความสูง132บวก
32บวกเนาะ
จ้ะ
132บวก นะครับประกันเลยเนาะเพื่อพี่น้องที่ทางไก่เพิ่นเบิ่งอยู่นะครับ
จ้ะ
ประกันเลย132บวกนะครับ70พี่เนาะ
จ้ะบ่มีตำหนิ
โอเค ไม่มีตำหนินะครับผม ขอขอโทษนะครับวันนี้
087
ครับผม
1105
ครับผม
109
109เนาะ
จ้ะ
พี่อำเภอประจักษ์ครับพี่น้องนะครับผมก็เอา มาเปิดราคานะครับมาอยู่นะครับทุ่งฝน โอเคพี่ขอบคุณครับมันมาครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ซื้ออย่างนอกครับผมพี่ครับ
คือว่อนครับผม
พี่พอดเนาะ
ครับผม
อยู่บ้านไหนครับพี่
อยู่บ้านโนนนาสางครับ
ตะขึ้นตำบลยังเนาะ
ตำบลสะแบงครับ
ตำบลสะแบง
ครับผม
น้องฮันผมบ่
ครับผม
อ๋อโอเคพี่เอามาจากตัวพี่มานี่
เอามาตัวเดียวครับ
ตัวเดียว
ครับ
ขอราคาเลยพี่
ราคาห้องไว้อยู่ที่35ครับ
35,000เนาะเป็นผูหน่อยพี่นั่นบ่
ครับผม ครับผม
เป็นติดสายติดยังบ่ครับนี่
มันมากับแม่มาสายของเพชรอุดรครับ
นะครับเป็นตัวผู้นะครับเปิดไป
ครับผม
35นะครับผม
ครับผม
35,000ตำนงตำนี้มีป่ะครับไอ้
บ่มีหรอกครับมีแต่ว่าอักขระมันก็ได้เบิดครับแก้มจำอยู่ปากเขา
บ่มีนะครับเนาะ ก็แต้ม จำเบิดเนาะ
ครับผม
นะครับตรงเท้าเขากับครบเบิดเลยนะครับก็เอาไปจับ
ครับปากครับแก้วอยู่ อ่องข้อกระสัดเกียนครับผม
นะครับเอาไปจับสัตว์คุ้มฝูงได้นะครับอนาคตนะครับผมนี่
ครับผมได้ครับผม เขาก็กว้าง
เขาเปิดดีได้เนาะ
ครับผมเขาใหญ่
ผู้ใดบ่มีครับ
กว้าง ครับ
กล้วยฟูพี่น้องนะครับ
ครับผม
จับสัตว์บ่แม่นนี่ก็นะครับมันเอาไปจับสัตว์ที่ว่าโอ้ ได้ผลนะครับนี่คือปัญหาใหญ่เลยนะครับที่ว่าคอกใดที่ว่ามีแต่ตัวเมีย
แม่นครับผม
ต้องหาตัวผู้ไปนะครับ จับสัตว์เป็นแม่นนะครับใส่พอยังไงเข้าไปกับโอ้ นะครับโอเคนะครับ35,000ได้เนาะ
ครับผม
ขอเบอร์โทรนะครับ
097
ครับผม
342
ครับผม
6223
6223คุยอยู่บ้านสะแบงหนองหานได้เนาะ
ครับผม
โอเคประมาณไหนครับพี่น้องนะครับก็ คุยก็ยังบหลายนะครับพี่น้อง เป็นตลาดเปิดใหม่นะครับผู้ใดอยู่ใกล้ๆนะครับแถวอำเภอทุ่งฝน นะครับก็พา ไว้นะครับมา แบ่งปันพี่น้องนะครับพูดปะพูดคุย นะครับผม นะครับ ผู้ใดเบิ่งอยู่นะครับมาคมในกะนะครับ ลองพูดคุยต่อรองราคากันเบิ่งนะครับมื้อนี้ก็ ว่าต้องขอขอบคุณนะครับเด้อนะครับรับชมคลิปจนจบนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่น้องพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ